ไม่เพียงแต่ต้องระวังว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกอิงแพทองธารชินวัตรในครั้งนี้จะกระทบไปถึงบุคคลภายนอกอย่างคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีรวมทั้งบุคคลในครอบครัวของตระกูลชินวัตรค่ะซึ่งก็ทำให้ก่อนหน้านี้มีการยื้อในเรื่องของการแก้ไขยติอภิปรายไม่ไว้วางใจกันมาพักใหญ่นะคะกระทั่งล่าสุดเนี่ยนะคะมีการเปิดอภิปรายในวันแรกก็ปรากฏว่ากระทบไปถึงลุงเข้าให้ค่ะโดยคุณอิทธิพลชนทราสิริ สส.ขอนแก่นพรรคประชาชนอภิปรายในสภากล่าวหานายกอิงและพรรคเพื่อไทยละทิ้งสัจจะทางการเมืองโดยไม่ดำเนินการใดๆต่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีในฐานะอดีตนายกรัฐมนตรีกรณีเหมืองทองอัคราทั้งที่เคยประกาศชัดในช่วงเป็นฝ่ายค้านว่าจะเอาผิดและไม่ยอมให้มีการคืนสิทธิ์ให้กับบริษัทคิงเกตอ้างว่าพรรคเพื่อไทยอาจทำดีลทางการเมืองเพื่อแลกกับการจัดตั้งรัฐบาลและนำคนในครอบครัวกลับประเทศคุณอิทธิพลยังโจมตีว่าพรรคเพื่อไทยล้มเหลวในการดำเนินคดีกับพลเอกประยุทธ์ตามที่เคยอภิปรายไว้พร้อมตั้งข้อสังเกตว่าการไม่ดำเนินการใดๆต่ออดีตผู้นำเป็นเพราะมีดีลในการจัดตั้งรัฐบาลการอภิปรายของคุณอิทธิพลก็ทำให้สสพรรครวมไทยสร้างชาติลุกขึ้นประท้วงกันหลายครั้งค่ะโดยเฉพาะคุณธนกรวังบุญคงชนะสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติระบุว่าการเอ่ยชื่อบุคคลภายนอกเป็นการไม่เหมาะสมฝ่ายค้านอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกคนปัจจุบันไม่ใช่อภิปรายอดีตนายกและวันนี้ได้พูดถึงบุคคลภายนอกซึ่งเป็นคนที่คนไทยทั้งประเทศยังคิดถึงเพราะได้สร้างคุณงามความดีไว้มากแต่อีกด้านหนึ่งค่ะวาทกรรมมีเราไม่มีลุงนะคะที่เคยเป็นสโลแกนหาเสียงของพรรคส้มในการเลือกตั้งก็ถูกยกขึ้นมานะคะในที่ประชุมสภาค่ะเพื่อชี้ให้เห็นถึงความย้อนแย้งของพรรคฝ่ายค้านที่เคยแสดงจุดยืนชัดเจนไม่ร่วมมือกับผู้ที่เกี่ยวข้องกับคณะรัฐประหารแต่สุดท้ายก็ต้องทำงานร่วมกันค่ะคือพรรคประชาชนกับพรรคพลังประชารัฐในฐานะพรรคร่วมฝ่ายค้านค่ะ โดยวาทกรรมดังกล่าวได้ถูกนำมาเป็นประเด็นโจมตีพรรคประชาชนค่ะโดยคุณชัยวัฒนาจินรัตน์สสมหาสารคามพรรคเพื่อไทยค่ะที่ลุกขึ้นประท้วงคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสบัญชีรายชื่อพรรคประชาชนในระหว่างที่อภิปรายนายกรัฐมนตรีกรณีหลบเลี่ยงภาษีนะคะโดยคุณชัยวัฒนาประท้วงว่าไหนบอกมีลุงไม่มีเราตอนนี้อยู่กับลุงแล้วไม่ใช่เหรอถึงขนองปากพร้อมกับตั้งคำถามว่าเป็นการตระบัดสัตย์หรือไม่ค่ะดูเหมือนว่าจะเป็นการโยนกันไปมาเพื่อทำลายความน่าเชื่อถือของทั้งสองขั้วนะคะไม่ว่าจะเป็นพรรคแดงหรือว่าพรรคส้มค่ะถึงแม้ทั้งสองฝ่ายนะคะต่างก็มีลุงเช่นเดียวกันค่ะในวันที่ทั้งสองลุงนั้นเดินคนละเส้นทางค่ะ